สวัสดีครับ อยู่กับสัปเหร่อครัวแตก มาเบิ่งพี่น้อง เผาชั่วโมงหนึ่งแล้ว โอ้ สองชั่วโมงแล้วครับ บ่ทันได้เปิดเบิ่งอยู่มันสิเป็นในลักษณะจั่งใด ยากอยู่ครับ ไปเบิ่งรถเกี่ยวอยู่ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสิหกโมงแล้วครับ สิบห้ากว่ากว่าแล้ว ร้อนบ่ เดี๋ยวหาแนวเปิดก่อน จึ๊บ ห่ามันร้อนเนาะ โอ้ กูก็บ้าเนาะ ที่เขาเปิดของนี่ ประสาทกินแล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่คือ หนึ่งชั่วโมง โอ้ สองชั่วโมง โดยที่บ่ได้เฮ็ดหยังเลย ก็สิประมาณนี้ ภาพอาจสิลายตาเด้อพี่น้องเด้อ มือสั่น มือสั่น มือสั่นครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่แหละเผาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ สองชั่วโมงแล้ว โอ้ย เว้าผิดอยู่บ่ซะ เป็นจั่งใดมาเบิ่ง กะมื้อนี้น่าสิบ่ได้เติมถ่านครับ ขออนุญาตบาดคำเด้อ นี่ครับ หัวกะโหลกก็ยังเป็นหัวกะโหลกคือเก่าอยู่ พลิกอีกลายหนึ่งก่อน เอา โอ้ บ่ได้ บ่ได้ ต้องตั้งขึ้นประมาณ แน่ ไปติดข้าง อืม เนาะ เดี๋ยวกวาดถ่านลงมาถมจักหน่อย โอ้ ร้อน อ้าว เติมถ่านอยู่จักปุ๋ยหนึ่งบ่ เติมปุ๋ยหนึ่งผมว่า โอเคไหม ดึงถ่านมาเลย นี่นี่นี่พี่น้อง อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเด้อ นี่ครับหมู่กระดูกข้างข้างเตานี่ นี่นี่ครับ มันสิมาแอบอยู่นี่ เดี๋ยวมันสิไหม้บ่เบิดครับ ต้องเบิ่งให้ดีที่สุดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นั่นล่ะฝั่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ นี่นี่เห็นครับ เห็นบ่นี่ นี่นี่กระดูกเข่าครับ กระดูกขานี่ ต้องเบิ่งให้ดีครับ ต้องเคลียร์ลงให้เบิดครับ บ่ซั้นนี่มื้ออื่นเช้ามานี่ยังเป็นเนื้อคือเก่าครับ ต้องเคลียร์เบิ่งให้ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยว โอ้หามุมกล้องก่อน อาจสิวินแหน่เด้อ เอฟ ซี เด้อ เดี๋ยวผมเคลียร์ลงก่อนนะครับเนาะ โฮมลานเพิ่นโฮมลาน โฮมลานกวาดลานครับ ต้องเก็บให้เบิดครับบ่ซั้นมันสิ เอานี่ออก เอากระทะเอาอันนั้นเก็บ ไม่แหลม เคลียร์ออก นี่ครับต้องเคลียร์ลงมันเบิดครับ ระวังไว้ให้ดี ระวังมันสิตก อันนี้ไหม้เบิดแล้วบ่เป็นหยังเหลือแต่กระดูก เติมถ่านบ่ต้องเติมครับน่าจะบ่ต้องเติมส่ำนี้น่าจะเหลือเฟือครับ เหลือเฟือเหลือเฟือส่ำนี้เหลือเฟือ โอเคครับ แต่ว่าอาจสิใส่จัก เครื่องปุ๋ย น่าจะใส่อยู่ครับประมาณจักเครื่องปุ๋ย มันต้องเปิดเบิ่งในลักษณะจังซี่บ่ซั้นมันสิ เบิ่งยากนะ อาจมันสิติดข้างเตา ข้างโต๊ะของยัง เฮ็ดเต็มที่ เออทุกอย่าง พญาสิน ฝนก็ตกมากวนคนครับเอ้ยเกี่ยวกับบ่ทันแล้วเลย เอาให้เบิ่งเต็มที่เลย เป็นไดเห็นชัดบ่ ออกจักหน่อยเนาะ ปั๊บ อ่ะ ปิดเตาก่อน คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับสำบายดีครับ